เอาไว้เป็นตอนนี้เราอยากถามอะไรก็ค่อยถามตามก็แล้วกัน เมื่อมานั่งอยู่ตรงนี้เพื่อให้สิ่งที่คิดสิ่งที่อยากทำมันเป็นไปได้เนี่ยการบริหารก็จะต้องเริ่มต้นได้จากหนึ่ง ต้องเน้นความสำคัญของความซื่อสัตย์ซื่อตรง ความซื่อสัตย์ซื่อตรง ของตัวเองของผู้ที่เกี่ยวข้อง ต้องเน้น ต้องเน้นและต้องเน้นเพราะสังคมไทย เราพูดกันมากในเรื่องความไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรง แม้แต่มหาวิทยาลัยต่างๆก็มีข่าวอยู่เสมอในเรื่องความไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรง ผมก็เคยผ่านการเป็นข้าราชการเป็นอาจารย์ของราชการ เป็นนายกสภามหาวิทยาลัยของราชการของเอกชน ผมก็คิดว่าเรื่องนี้ต้องพูดต้องย้ำแต่ไม่ใช่สอนไม่ใช่ชี้สั่งว่าเอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้ แต่พูดให้เห็นว่าอย่างน้อยที่สุดผมจะต้องทำตามนี้ ซื่อสัตย์ซื่อตรงอันที่